อันนี้ใช่ลา
เออ คือผมได้ซื้อหนังสือเรื่องสาวน้อยร้อยเลขอะครับภาคเล่มหนึ่งก็
มันต้องมี
ตอนลำดับและอนุกรมนะคือหนังสือเล่มนี้ครับจะเป็นการพูดเกี่ยวกับ เป็นนิยายที่พูดเกี่ยวกับด้านคณิตศาสตร์ครับ
มันมันไม่มีแปลจากไทยเป็นญี่ปุ่น
โดยที่มีเนื้อหาเป็น ตัวเอกแล้วก็
ไม่คือคือก่อนหน้านี้เจอ
เรา ผู้เราเพื่อนเพื่อนและน้องรุ่นน้องของเขาที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ครับ
ถ้าชอบอย่างนั้นจริงๆก็ซื้อ
โดยที่ ในเล่มแรกครับแบบจะเป็นการพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งลำดับและอนุกรมครับโดยที่จะมีทั้งเรื่องตั้งแต่ง่ายปานกลางและไปถึงยากครับโดยที่แบบจะใช้การพูดในมุมมองของตัวเอก ครับ ซึ่ง ประโยชน์ที่ได้รับก็สามารถนำไปใช้ได้ตั้งตั้งแต่การเรียนตั้งแต่ มัธยมต้นมัธยมปลายและจนไปถึงระดับอุดมศึกษาครับแล้วก็มันสามารถทำให้เห็นถึงความสวยงามของคณิตศาสตร์แล้วก็ทำให้เห็นถึงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ ครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มาซื้อ เล่มต่อของซีรีส์นี้ครับเรื่อง ตอนทฤษฎีบทสุดท้ายของแฟร์มา ก็เป็นหนังสือที่ผมว่าน่าสนใจทีเดียว